ครู่ถามก่อนว่า เป็นหยังคืออยากเป็นนักร้อง
อ๋อผมอยากความฝันเล็กๆน้อยๆผมครับคือการเป็นนักร้องครับแต่ว่า อีกอย่างหนึ่งคือผมอยากใช้หนี้ให้พ่อให้แม่ครับ
ดีพ่อแม่
ครับ
ดีดีดี โอเค อยากให้น้องนุก โซ่การร้องเพลงมานี่เดี๋ยวคู่สินั่งฟังโอเค
ครับก็
ฮัลโหล ผมอยากรู้ว่าไหนมันดังกว่ากันครับ
โอเค
ครับ
ก็เป็นอีกหนึ่งหนุ่มน้อยที่ตามหาความฝันนะครับวันนี้ ก็เป็นกำลังใจให้เวทีนี้เป็นของนุ๊กธนดล
ขอบคุณครับขอบคุณครับผม หมด แรงอ่อนล้า นี่ละนะ คนจน สู้และดิ้นรนบางครั้งก็โดนผู้คนลวงล่อ ตกงานบ่อยครั้งเงินซื้อข้าวยังไม่พอ มันท้อมันตรงเพียงใด ช้ำใจ ปวดร้าว กลับแดนอีสานบ้านเกิดเมืองนอน ลาแล้วละครบทชีวิตเศร้า ทุ่มเทเท่าไร ได้มาแค่ความว่างเปล่า กลับมาบ้านเรา ยังมีพ่อแม่เฝ้า รอ